นี่นะครับอันนี้ก็คือ ผานขุดมันนะครับผมถ้าผานขุดมันกับผานยกร่องนะครับ ส่วนโรตารี่จะอยู่สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับยูนชาแนลนะครับผม
ทางนู้นนะ
วันนี้จะพาทุกคนมาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงของ รถไถรุ่น L นะครับผมสำหรับ มือหนึ่งและก็มือสองนะครับราคาคร่าวๆรถไถนะครับที่ออกมาที่สำคัญก็คืออุปกรณ์สามชิ้นนะครับออกมาสามารถ
สำหรับ
รับจ้างและก็ใช้งานได้เลยนะครับข้างหน้านี้ก็เป็นของ แอล สามสิบหก นะครับรุ่น L เขาเรียกว่า เอช ยี่สิบสอง หก อี Pro นะครับผมนี่ ดี เอช ยี่สิบสอง หก อี Pro นะครับผมยี่สิบสองคืออะไรยี่สิบสองก็คือผานนะครับผมผานยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองมิลนะครับผานยี่สิบสองมิล หกก็คือ หกนะครับผานหกนะครับผมถ้าเป็นผานห้าก็คือ ยี่สิบสอง ห้า อี นะครับ Pro มีตัว Pro นะครับตัว Pro ตัวนี้ถ้าราคาติดมากับรถก็จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับตัว Pro ตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัวผานห้านะครับก็จะอยู่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับถ้ามือหนึ่ง ถ้าเอามือสองก็ ประมาณ สองหมื่น นะครับผม สองหมื่น กว่านะครับประมาณนี้นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับแต่อันนี้ก็ติดมากับรถนะครับประมาณ สิบปีได้แล้วนะครับตัวนี้ ซื้อผานเปลี่ยนใหม่นะครับ ผานก็จะเป็นผาน ตราง้าวนะครับที่ซื้อมาวันนั้น ตกใบละเก้าร้อยนะครับผม ถ้ายี่ห้ออื่นก็จะเป็น แปดร้อยห้าสิบบ้างนะครับ แปดร้อยถ้วนมั่งนะครับผมตัวนี้ สำหรับ ผานพรวนนะครับสำคัญนะครับต่อไปก็จะไปดู ผานขุดมันนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือ ผานขุดมันนะครับผมถ้าผานขุดมันกับผานยกร่องนะครับ ส่วนโรตารี่จะอยู่ทางนู้นนะครับถ้า เราอยากจะรับจ้าง รับจ้างในการขุดมันหรือว่ายกร่องมันนะครับ เราก็ต้องมีอุปกรณ์สองตัวนี้นะครับผมก็คือ ไถ นะครับไถ ขุดมันอยู่ที่ไร่ละสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับยกร่องก็ ไร่ละสองร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับเคยรีวิวไปแล้วนะครับเป็น ตัวขุดมันของคู่ลิ้นนะครับผมไปซื้อจากร้านที่ศรีสะเกษวันนั้นนะครับ เป็นเหล็กกล่องนะครับเหล็กหนาสิบมิลนะครับตัวนี้ เป็นเหล็กกล่องเหล็กหนาสิบมิลนะครับส่วนขี้เมา ก็เป็นขี้เมายี่สิบสองนะครับผมเป็นขี้เมายี่สิบสองตัวนี้เหล็กขี้เมานะครับ ก็ได้ใช้งานไปแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับโอเค ไถของตัวเองนะครับฝั่งนู้นก็โอเคนะครับผม ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็น ผานยกร่องมันนะครับเป็นผานยกร่องมันถ้าเป็นมือหนึ่งนะครับ อ๋อลืมบอกราคานะครับผมของ ตัวผานขุดมันตัวนั้นก็จะอยู่ที่ เก้าพัน เก้าพันเก้าร้อย ขึ้นนะครับหรือว่าแล้วแต่ร้านนะครับผม แต่ผมซื้อได้ เก้าพันเก้าร้อย นะครับเดี๋ยวมาดูตัวนี้ ผานยกร่องมันนะครับผมตัวนี้ก็ ถ้ามือหนึ่งก็อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ หมื่นห้าพันถึง หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าท่านใด ไม่ซีเรียสก็ใช้มือสองก็ได้นะครับผมสำหรับผานตัวนี้ ผานตัวนี้ก็ มีที่ปรับเป็น ที่หมุนตรงนี้นะครับที่หมุนที่หมุนนี่ปรับ เอียงนะครับตรงนี้ แล้วก็ขยับฐานได้นะขยับฐานได้นะครับผมตัวนี้ ราคา หมื่นห้าพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน นะครับอันนี้เป็น ซื้อข้างนอกนะครับผมซื้อนานแล้วนะครับส่วนผานก็จะเป็น น่าจะเป็นผานยี่สิบสี่นะครับผมสองข้างนะครับ มาถึง ตัวที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือโรตารี่ฝั่งนู้นนะครับโรตารี่ ซึ่งถ้าเรามี ผานพรวนแล้วนะครับผมเราควรที่จะมีโรตารี่นะครับโรตารี่ติดด้วย เพราะว่า โรตารี่เอาไว้ปั่นนะครับปั่นนาปั่นไร่ ปั่นก่อนที่ยกร่องมันแล้วก็หรือว่าปั่นหว่านเสร็จค่อยปั่นนะครับตัวนี้สำหรับตัวนี้เป็นโรตารี่ของ L สามหกศูนย์แปด นะครับติดมากับรถนะครับตัวนี้ ออกมาจากศูนย์นะครับซึ่ง ตอนนั้นก็จะใช้โรตารี่ของอ่า อ่านี่ครับยี่ห้อ เค อาร์ หนึ่งหกสอง นะครับผม สำหรับ L สามหก ก็จะเป็นหนึ่งหกสองนะครับนี่ หนึ่งหกสองถ้าเป็นของสี่สิบทุกวันนี้ก็จะมี อ่าหนึ่งหก หนึ่งหกห้านะครับแล้วก็หนึ่งหกสามนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ใช้ได้พวก L สี่สิบ นะครับตัวนี้โรตารี่ หลายๆท่านที่ใช้รถนะครับก็รู้ว่า โรตารี่เป็นอะไรที่ กินน้ำมันมากนะครับตัวนี้เป็นกินน้ำมันการปั่นการอะไรกินน้ำมันกว่าการไถเยอะนะครับ สำหรับการปั่นโรตารี่ก็อยู่ที่ไร่ละสามร้อยนะครับผม อัตราการรับจ้างอยู่ที่ไร่ละสามร้อยเพราะว่า มันกินน้ำมันนะครับส่วน ใบนี่ครับใบปั่นนี่นะครับผมใบปั่น ใบละ เจ็ดสิบนะครับผมถ้าซื้อที่ศูนย์ก็ใบละเจ็ดสิบนะครับผม ดูสิกี่ใบครับ <coughs> ใบละเจ็ดสิบนะครับถ้าซื้อข้างนอกก็จะอยู่ที่ใบละหกสิบห้านะครับผม หนึ่งฤดูกาล สองฤดูกาลก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับผม สองฤดูกาลก็จะเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาเดินชมเดินพูดคุยเล่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ